ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ 114 เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น ขณะนี้เราร่วมกันศึกษาในพุทธานุสติในหัวข้อตถาคต เพราะตรัสรู้ชอบยิ่ง ซึ่งธรรมะอันถ่องแท้ตามเป็นจริงเป็นอย่างไรกันอยู่ค่ะ ในการศึกษาทั้งหมดนั้น เพื่อเข้าถึงพุทธคุณธรรมคุณและสังฆคุณ เพื่อก้าวไปสู่ปราโมทย์ปีติปัสสัทธิและความสุข นอกจากนี้เมื่อเข้าถึงความสุขก็สามารถจะก้าวไปสู่ความสงบ และเจริญวิปัสสนาในลำดับต่อไปได้เป็นเวลายาวนานจนกว่าจะเข้าสู่มรรคผลนิพพานค่ะ ด้วยเหตุนี้จึงต้องมาศึกษาร่วมกันว่ารูปธรรมนามธรรมเหล่านั้น ซึ่งเป็นที่ตั้งของการจะก้าวไปสู่การเจริญวิปัสสนานั้น คืออย่างไร และควรทำความรู้จักและทำความเข้าใจด้วยปัญญา ตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้อย่างไรนั่นเองนะคะ ซึ่งขณะนี้ก็ได้ศึกษามาจนถึงการแยกแยะนามธรรมนะคะ ในเรื่องของสัญญาวิญญาณและปัญญาค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ลุ่มลึกละเอียดมาก จึงคิดว่าควรที่จะอัญเชิญพระธรรมคำสอนที่พระอัครสาวกเบื้องขวาได้โต้ตอบคำถามกับท่านพระมหาโกฏฐิตะ ซึ่งเป็นเอตทัคคะในทางปฏิสัมภิทาค่ะ มีหัวข้อในการโต้ตอบคำถามประมาณ 32 คำถาม ซึ่งหากท่านผู้ใดสนใจที่จะศึกษาหาอ่านเพิ่มเติมนั้น ก็ศึกษาได้จากมัชฌิมานิกายมูลปัณณาสนะคะ ในชื่อพระสูตรว่ามหาเวทัลลสูตร ข้อ 493 ข้าพเจ้าได้ฟังมาแล้ว อย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จประทับที่พระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะ กรุงสาวัตถี ครั้งนั้นแล ท่านพระมหาโกฏฐิกะ ออกจากที่เร้นในเวลาบ่ายแล้ว เข้าไปหาท่านพระสารีบุตรถึงที่พัก แล้วก็ชื่นชมกับท่านพระสารีบุตร เมื่อเสร็จถ้อยคำที่ทำให้เกิดความชื่นชม เป็นที่ตั้งแห่งความระลึกนึกถึงกันแล้ว ก็นั่งลงในที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ข้อ 194 เมื่อท่านพระมหาโกติกะนั่งลงในที่ควรส่วนหนึ่งแล้ว ก็ได้พูดกับท่านพระสารีบุตรอย่างนี้ว่า ท่าน คำที่เขาเรียกกันว่า คนมีปัญญาชั่ว คนมีปัญญาชั่ว นั้นด้วยเหตุมีประมาณเท่าไหร่หนอท่าน เขาจึงเรียกว่าคนมีปัญญาชั่ว เราฟังแล้วเป็นยังไงคะ คนมีปัญญาชั่ว ในที่นี้คือเราหรือเปล่านะคะ หากฟังคำตอบแล้วก็คงพิจารณาได้เองนะคะ ท่านพระสารีบุตรตอบว่าที่เขาเรียกว่าคนมีปัญญาชั่ว ในวงเล็บคือคนโง่ ก็เพราะเขาไม่รู้ชัด ไม่เข้าใจแจ่มแจ้งนั้นแหละคุณ ก็เขาไม่รู้ชัดอะไรเล่า เขาไม่รู้ชัดว่านี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดทุกข์ขึ้น ไม่รู้ชัดว่านี้ความดับทุกข์ได้โดยไม่เหลือ ไม่รู้ชัดว่านี้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ได้โดยไม่เหลือ ที่เรียกว่าคนโง่ ก็เพราะเขาไม่รู้ชัด ไม่เข้าใจอริยสัจนี้แหละคุณ ฟังแล้ว หากบุคคลใดยังไม่แทงตลอดในอริยสัจนะคะ โดยนัยยะของพระสูตรนี้ก็จะเห็นได้ชัดนะคะว่านั้นคือคนมีปัญญาชั่ว ถึงแม้ว่าเรานั้นก็ได้ร่วมกันศึกษาและปฏิบัติกันอยู่ แต่ความที่ยังก้าวไปไม่ถึงโลกุตตรมรรคนั้น ก็ยังถือว่าไม่รู้ชัดทั้งโลกิยะอริยสัจอันประกอบด้วยทุกขอริยสัจและสมุทัยะอริยสัจ ส่วนนิโรธสัจและมรรคสัจ เป็นโลกุตตระนะคะ ก็เมื่อเป็นอย่างนี้แสดงว่าในชีวิตนั้นหากเราเริ่มฝึกที่จะแยกแยะว่านี้ทุกข์คืออะไร นี้คือสมุทัยคืออะไร ซึ่งเราก็ได้พยายามขวนขวายศึกษากันมา แต่การศึกษาแต่เพียงอย่างเดียวนั้นคงไม่พอนะคะ ต้องจดจำและน้อมนำเข้ามาสู่การปฏิบัติให้บ่อยๆเนืองๆจนเป็นอัธยาศัยว่าขณะนี้ เป็นนี้ทุกข์กันอยู่หรือเปล่า หรือขณะนี้เป็นการภาวนากันอยู่ ซึ่งก้าวไปสู่ความที่จะถึงที่สุดคือโลกุตตรมรรคได้ นั้นก็หมายถึงว่าสัมมาทิฏฐินั่นละค่ะ คือตัวที่จะบอกว่าเรารู้ในเรื่องนี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาในอริยสัจนั้นแค่ไหนเพียงไรนะคะ ดีมากครับ ท่านพระมหาโกฏฐิกะ ชื่นชมอนุโมทนาภาสิทธิ์ของท่านพระสารีบุตร แล้วก็ถามปัญหากับท่านพระสารีบุตรให้ยิ่งขึ้นไปว่า ท่านครับ คำที่เขาว่าคนมีปัญญา คนมีปัญญานั้น ด้วยเหตุมีประมาณเพียงไรหนอท่าน เขาจึงเรียกว่าคนมีปัญญา ท่านพระสารีบุตร คุณที่เขาเรียกว่าคนมีปัญญา ก็เพราะเขาเข้าใจชัด เข้าใจแจ่มแจ้งนั่นล่ะ เข้าใจแจ่มแจ้งอะไรเล่า เข้าใจแจ่มแจ้งว่านี้ทุกข์ เข้าใจแจ่มแจ้งว่านี้เหตุให้ทุกข์เกิดขึ้น เข้าใจแจ่มแจ้งว่านี้ความดับทุกข์ได้โดยไม่เหลือ เข้าใจแจ่มแจ้งว่านี้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ได้โดยไม่เหลือ ที่เรียกว่าคนมีปัญญา ก็เพราะเข้าใจชัด เข้าใจแจ่มแจ้ง อริยสัจนี้แหละคุณ ซึ่งบางท่านนั้นอาจจะยังไม่เคยได้ยินคำเหล่านี้เลย แต่บางท่านนั้นได้ยินจนคุ้นชินจากการฟังและการศึกษาพระสัทธรรมมา แต่นั้นหมายถึงว่าเราได้น้อมมาครุ่นคิดพิจารณาในชีวิตที่กำลังหมุนไปอยู่หรือเปล่า ว่าขณะนี้เป็นอริยสัจข้อใดนี้ทุกข์กำลังหมุนไปอยู่หรือไม่ และเมื่อไหร่ก็ตามที่มีทุกขโทมนัสเกิดขึ้น นั้นหมายถึงว่ามีความต้องการมีความปรารถนาอยากได้ในทุกขอริยสัจนั้นล่ะ นั้นคือตัวสมุทัยที่มีความต้องการหรือความไม่ได้ดังหวัง เพราะบุคคลผู้มีปัญญาทั้งหลายนั้น ท่านพ้นแล้วจากความต้องการและไม่ต้องการ เพราะเข้าใจตามความเป็นจริงในทุกขอริยสัจที่กำลังหมุนไปอยู่นั้นว่ามันเกิดด้วยเหตุปัจจัย จะเป็นไปดังหวังดังต้องการนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้ เหตุปัจจัยยังไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา แล้วผลที่เราต้องการอยู่นั้น คือตัวทุกขอริยสัจจะเป็นดังหวังดังต้องการย่อมเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องเหล่านี้สิ่งที่เราศึกษากันเป็นทางที่ถูกแล้ว แต่หมายถึงว่าเราต้องฝึกคิดฝึกพิจารณาฝึกใคร่ครวญบ่อยๆ หากยังไม่ถึงโลกุตตรมรรค เราอย่าเพิ่งคิดว่า เอ๊ะ เรารู้สึกสงบขึ้นมามากเลย รู้สึกว่าอะไรมากระทบแล้วก็ไม่หวั่นไหว นั้นก็เป็นแค่บางขณะของการมีปัญญาอยู่ค่ะแต่เมื่อไหร่ที่ปัญญาไม่เกิดอาการของกิเลสอกุศลทั้งหลายก็จะโชว์ตัวออกมานะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพึงทำในขณะนี้คือการปรุงแต่งอริยมรรคมีองค์8ให้บริบูรณ์นั้นเองนะคะพระมหาโกฏฐิกะก็ถามต่อว่าท่านครับที่เขาเรียกว่าวิญญาณวิญญาณในวงเล็บคือความรู้แจ้งนั้นเขาเรียกว่าวิญญาณด้วยเหตุมีประมาณเพียงไรหนอท่าน ฟังคำถามแล้วก็บ่งถึงปัญญาอันอลังการนะคะท่านถามเพื่อพวกเราค่ะท่านเป็นพระอรหันต์และเป็นเอตทัคคะในทางปฏิสัมภิทาคือทางด้านปัญญาด้วยนะคะคำถามเหล่านี้บ่งบอกถึงปัญญาและต้องการจะส่องเพื่อให้บุคคลที่มาภายหลังนั้นได้เรียนรู้นั่นเองนะคะท่านพระสารีบุตรตอบว่าคุณที่เรียกว่าวิญญาณก็เพราะเป็นธรรมชาติที่ย่อมรู้แจ่มย่อมรู้แจ้งนั้นแหละ รู้แจ้งอะไรเล่าย่อมรู้แจ้งว่าสุขบ้างย่อมรู้แจ้งว่าทุกข์บ้างย่อมรู้แจ้งว่าไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขบ้างฟังตรงนี้แล้วจากที่คุ้นชินกันกับคำว่าจิตเห็นจิตได้ยินคือจักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานะวิญญาณจิตรู้แจ้งรูปจิตรู้แจ้งเสียงเป็นต้นนั้นแต่ในคำตอบตรงนี้กลายเป็นจิตรู้แจ้งอะไรคะรู้แจ้งเวทนาที่เรียกว่าวิญญาณก็เพราะเป็นธรรมชาติที่ย่อมรู้แจ่มย่อมรู้แจ้งดังนี้แหละคุณแยกชัดนะคะตัวเวทนาที่ประกอบอยู่ในจิตมันก็เสวยอารมณ์เป็นสุขเป็นทุกข์บ้างแต่ตัวจิตนั้นรู้แจ้งว่าขณะนี้เวทนากำลังเสวยอารมณ์นั้นอยู่ท่านพระโกฏฐิกะเอ๊ะท่านครับธรรมะคือปัญญาความรู้ชัดและวิญญาณความรู้แจ้งเหล่านี้มันคละกันหรือมันแยกกันและก็เราพอจะแยกแยะธรรมะเหล่านี้แล้วบัญญัติให้แตกต่างกันได้ไหมท่านพระสารีบุตรคุณธรรมะคือปัญญาความรู้ชัดและวิญญาณความรู้แจ้งเหล่านี้มันคละกันแยกกันไม่ได้และเราจะแยกแยะธรรมะเหล่านี้แล้วบัญญัติให้แตกต่างกันไม่ได้ด้วยคุณเพราะอันใดเป็นความรู้ชัดอันนั้นก็เป็นความรู้แจ้งอันใดเป็นความรู้แจ้งอันนั้นก็เป็นความรู้ชัดฉะนั้นธรรมะเหล่านี้ จึงคละกันแยกจากกันไม่ออกและเราจะแยกแยะแล้วบัญญัติให้แตกต่างกันไม่ได้ด้วย ท่านพระมหาโกฏฐิกะอ้าวท่านครับเมื่อธรรมะคือปัญญาและวิญญาณเหล่านี้มันคละกันแยกกันไม่ออกแล้วอะไรล่ะที่ทำให้แตกต่างกันท่านพระสารีบุตรตอบว่าคุณเมื่อธรรมะคือปัญญาและวิญญาณเหล่านี้มันคละกันแยกจากกันไม่ได้ปัญญาอันบุคคลต้องอบรมวิญญาณอันบุคคลต้องกำหนดรู้นี้เหตุที่ทำให้แตกต่างกันของธรรมะเหล่านั้นฟังตรงนี้หลายท่านอาจจะตอบได้ทันทีใช่ไหมคะว่าเมื่อเป็นอย่างนี้วิญญาณก็คือทุกขอริยสัจส่วนปัญญาที่ในมรรคะอริยสัจนั้นเป็นภาเวตัพพธรรมนั้นหมายถึงว่าแยกกันได้โดยอาศัยกิจของธรรมะนั้นๆนะคะกิจของทุกขอริยสัจต้องเข้าไปกำหนดรู้ส่วนมรรคสัจนั้นต้องเจริญหรืออบรม ในข้อ 495 ท่านครับที่เรียกว่าเวทนาเวทนาในวงเล็บคือความรู้สึกความรู้สึกนั้นด้วยเหตุมีประมาณเพียงไรหนอท่านเขาจึงเรียกว่าเวทนา ท่านพระสารีบุตรตอบว่าที่เขาเรียกว่าเวทนาก็เพราะเป็นธรรมชาติที่ย่อมเสวยย่อมรู้สึกนั้นแหละคุณรู้สึกอะไรเล่ารู้สึกสุขบ้างรู้สึกทุกข์บ้างรู้สึกไม่ทุกข์ไม่สุขบ้างที่เรียกว่าเวทนาก็เพราะเป็นธรรมชาติที่ย่อมเสวยย่อมรู้สึกนั้นแหละคุณฟังให้ชัดๆนะคะท่านจะตอบโดยการเอาปรมัตถ์ทั้งหมดมาตอบนะคะมันไม่เหมือนที่เราเห็นเราคิดเราเป็นท่านจะใช้คำว่าเป็นธรรมชาติก็คือตัวธรรมะเหล่านั้นไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาใดๆตอบในนัยยะของวิเศษลักษณะคือลักษณะเฉพาะของธรรมะนั้นๆออกมานะคะเช่นบอกว่าเวทนาก็คือรู้สึกสุขบ้างรู้สึกทุกข์บ้างรู้สึกไม่ทุกข์ไม่สุขบ้างก็คือลักษณะอาการของเวทนาซึ่งเป็นธรรมชาติที่เป็นอย่างนั้นไม่ว่าจะเกิดกับน้องหมาน้องแมวหรือมนุษย์ก็ตามนะคะ ก็คือกองแห่งเวทนาขันธ์เท่านั้นเอง แม้ในอดีตอนาคตปัจจุบันนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ล่ะ เพราะฉะนั้นนี้คือธรรมะ การที่เราศึกษาในเรื่องของพระสูตรเราก็จะเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่มีแค่เนื้อความโดยบัญญัติ แต่เนื้อความโดยปรมัตถ์นั้นมีอยู่นะคะ แม้พระวินัยก็มีอยู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจากพระสูตรนี้คือมหาเวทัลลสูตรนั้น จึงเป็นเรื่องที่เราก็จะเห็นได้ชัดอีกพระสูตรหนึ่ง ท่านพระมหาโกติกะ ถามต่อว่าที่เรียกกันว่าสัญญาสัญญาในวงเล็บคือความจำได้หมายรู้ ล่ะครับท่าน เขาเรียกว่าสัญญากันด้วยเหตุมีประมาณเพียงไรครับ ท่านพระสารีบุตรตอบว่าที่เรียกกันว่าสัญญานั้นนะคุณ ก็เพราะเป็นธรรมชาติที่ย่อมจำได้ย่อมหมายรู้จำได้หมายรู้อะไรเล่าย่อมจำได้หมายรู้สีเขียวบ้างข้อความละสีเหลืองบ้างข้อความละสีแดงบ้าง ข้อความละสีขาวบ้างที่เรียกว่าสัญญาก็เพราะเป็นธรรมชาติที่ย่อมจำได้ย่อมหมายรู้นั้นแหละคุณท่านพระมหาโกติกะก็ถามต่อว่าท่านครับธรรมะคือเวทนาสัญญาและวิญญาณเหล่านี้มันคล้ากันหรือแยกออกจากกันและเราพอจะแยกแยะธรรมะเหล่านี้แล้วบัญญัติให้แตกต่างกันได้ไหมจากการที่เราศึกษามาใช่ไหมคะว่าจิตหนึ่งดวงนั้นมีองค์ประกอบเป็นขันธ์ทั้งห้าเลยและเวทนาสัญญาและวิญญาณเป็นแค่ขันธ์สามเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องคละกันอยู่ด้วยกันอยู่แล้วใช่ไหมคะเนื่องจากว่าจิตหนึ่งดวงแค่จิตเห็นยังประกอบด้วยจักขุประสาทที่ดีพอและสีที่มากระทบใช่ไหมคะวิญญาณจึงเกิดขึ้นและความประชุมของจักขุรูปวิญญาณเรียกว่าผัสสะซึ่งเป็นตัวสังขารขันธ์ตัวหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ในจิตหนึ่งดวงนั้นมีสังขารขันธ์ที่มากกว่านี้ใช่ไหมคะคือเจตนาเอกคตาชีวิตินทรีย์มนสิการใช่ไหมคะซึ่งเป็นองค์ประกอบในจิต ที่เป็นไปในทวารทั้งห้าคือทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายที่จิตเหล่านี้มีเจตสิกประกอบน้อยที่สุดแล้วคือ7ดวงเพราะฉะนั้นเมื่อท่านกล่าวอย่างนี้เราก็ตอบได้ใช่ไหมคะว่าธรรมะคือเวทนาสัญญาและวิญญาณนั้นต้องคละกันอยู่คืออยู่ในจิตดวงเดียวกันนั่นเองถ้าเป็นเราแยกไม่ได้แต่ถ้าเป็นวิปัสสนาญาณทั้งหลายรวมทั้งมรรคญาณนั้นแยกได้นะคะ ท่านพระสารีบุตรคุณธรรมะคือเวทนาสัญญาและวิญญาณเหล่านี้มันคละกันแยกจากกันไม่ออกและเราจะแยกแยะธรรมะเหล่านี้แล้วบัญญัติให้แตกต่างกันไม่ได้ด้วยคุณเพราะเวทนารู้สึกสิ่งใดสัญญาก็จำสิ่งนั้นสัญญาจำสิ่งใดวิญญาณก็รู้แจ้งสิ่งนั้นฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จึงเกี่ยวข้องกันแยกกันไม่ออกและเราจะแยกแยะธรรมะเหล่านี้แล้วบัญญัติให้แตกต่างออกไปก็ไม่ได้ด้วยซึ่งฟังตรงนี้แล้วเราจะเห็นลักษณะของธรรมะทั้งสามอย่างนั้นนะคะมันคนละอย่างแต่เข้าไปรู้อารมณ์เดียวกันโดยนัยยะที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะโดยเวทนารู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์ในอารมณ์นั้นสัญญาก็จำสิ่งนั้นนะคะหรืออารมณ์นั้นวิญญาณเขาเข้าไปรู้แจ้งสิ่งนั้นตรงนี้แล้วก็คงพอจะ เข้าใจชัดเจนมากขึ้นนะคะจากการที่ท่านแยกแยะลักษณะอาการของธรรมะสามประการนี้ออกมาซึ่งเป็นเรื่องของการรู้อารมณ์เดียวกันแต่โดยลักษณะที่ต่างกันตามธรรมะทั้งสามอย่างนั้นเองนะคะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ